พี่คะถามถึงเรื่องประเด็นที่โดนแฉว่าสามีเราแล้วก็ตัวของพี่เองค้ายาเสพติดพี่ชี้แจงในประเด็นนี้หน่อยค่ะพี่
ได้ค่ะก็เป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างจะแบบ ไม่เข้าใจเพราะมันเกิดขึ้นจากอะไรแต่คือพอจะเข้าใจจากต้น ต้นต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งแบบว่ามันอาจจะเป็นเรื่องธุรกิจระหว่าง ผู้ใหญ่ซึ่งเราไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น เหมือนกับว่ามันจะมีตัวละครมากมายถ้าถ้าได้อ่านฉบับเต็มนะคะที่เขาได้ปล่อยออกมา ซึ่งจะมีเกี่ยวกับเรื่อง Satellite Mind Control คือเป็นการควบคุมสมองด้วย Satellite อะไรก็ไม่รู้ว่าแบบเพอร์เจอร์ค่ะและคือปุ๊กกี้โดน เหมือนโดนแบบดึงเข้ามาเพราะว่าเหมือนมีชื่อเสียงแล้วก็เอาเราอะตรง ทำให้เรื่องนี้มันดัง
เหมือนประมาณว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหมือนธุรกิจของทางฝ่ายสามี
ไม่ใช่ค่ะของ นักธุรกิจของกลุ่มกลุ่มหนึ่งซึ่งรู้จักค่ะแต่คือเราไม่ทราบถึงเรื่องธุรกิจของเขาว่าจะเทาจะมืดอะไรหรือว่าจะใสคือ ไม่ทราบ
เหมือนเป็นการ
คือรู้จักในฐานะพี่พี่ๆแต่ทีนี้เนี่ยคือซึ่งแฟนหนูก็รู้จักแต่คือเหมือนกับว่าคนที่มากล่าวหาหรือว่ามาปล่อยข่าวเนี่ย อ่านดูแล้วมันแบบ เหมือนเขาพารานอย ไม่ทราบว่ามันเกิดจากว่าการที่เขา เกี่ยวข้องกับตรงนั้นหรือเปล่า เลยทำให้เขาคิดแบบว่า คิดกันใหญ่อะไรอย่างนี้
ไม่ได้เป็นการ discredit อ่าธุรกิจของแฟนเราอย่างงี้ใช่ไหมคะถึงถึงปล่อยข่าวอย่างงี้ออกมา
อันนี้คือเหมือนเราโดนผลกระทบมากกว่าคือแบบเป็นโดนแบบ domino effect ซึ่งเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตรงธุรกิจของ ผู้ใหญ่เลย ก็เลยเหมือนกับว่าเราถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อที่จะให้ข่าวเนี้ยมันแบบ ให้คนสนใจ
ตอนนี้หลายคนอาจสงสัยว่าสามีเรากำลังทำธุรกิจอะไรอยู่
ทำเกี่ยวกับเสื้อผ้าส่งออกนอกค่ะ
ไม่ได้มีส่วนอย่างที่เขากล่าวหา
ไม่แล้วก็ถูกดึงไปเกี่ยวกับเรื่องบ่อนคาสิโนกลางเมืองอะไรสักอย่างอยู่กับคุณไมค์กิมพิโยมซึ่งแบบ ไม่เข้าใจอ่ะว่าเออทำไมแบบว่า ลากเราไปนู่นไปนี่ใช่เรารู้จักในกลุ่มนี้แต่คือเราไม่ได้รู้นี่ว่าเขาไปทำธุรกิจอะไรกันเพราะเรายังเด็กเกิน
แล้วพอหลังจากมีข่าวแบบนี้เราจะได้มีได้ขึ้นไปทางโรงพักแจ้งคงแจ้งความไหมคะว่ามีการ
คือเหมือนใช่มัน
เครดิตเรา
discredit เสียทำให้ทำไมคนถามว่าทำไมไม่ออกไปแจ้งความเพราะเสื่อมเสียชื่อเสียง หนูมองว่าเอาเหอะ อโหสิกรรมให้หรือว่าเราต่างคนต่างไปคือแบบ มันแบบเพราะเราไม่ได้ทำเราไม่ได้แบบเป็นอย่างนั้นก็คือไม่ได้จำเป็นแล้วคิดว่าแบบ มันเสียเวลาที่จะต้องมานั่งขึ้นลงขึ้นศาลลงพันหนูเหนื่อยมากกับยี่สิบปีที่ผ่านมากับตรงนี้คือแบบมันมันเหนื่อยอ่ะแล้วมาเจอแบบนี้
ในส่วนของ ในส่วนของธุรกิจของสามีหรือว่าตัวพี่เองก็ไม่ได้คาบเกี่ยวหรือว่ายุ่งเกี่ยวกับเขาแต่ว่าเขาดึงเราไปช่วยในส่วนไหน
คือ ช่วยโปรโมทเรื่องนี้ให้แบบว่าเหมือนให้ตำรวจสนใจให้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าให้สื่อสนใจเพื่อที่จะขุดประเด็นนี้ที่ว่าเขาทำอะไรกันให้แบบว่าเป็นที่สนใจ มากกว่า พอมีดาราเข้ามาเกี่ยวข้องใครๆก็สนใจละ เพราะนาย A นาย B คุณ A คุณ B ทำอะไรกันก็ไม่ค่อยแบบว่าเออใครก็ไม่รู้อยู่ดีๆมาร้องเรียนแต่พอมีดารากี้เข้ามาเกี่ยวข้องปุ๊บเอาละ
ก็เหมือนเหมือนโดนตีข่าวให้มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตมากขึ้นทั้งๆที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราไปเกี่ยวข้องได้ยังไง
ใช่ค่ะก็เลยแบบก็เลยแบบเอาผ่านๆไปคือแบบ เพราะเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนั้นเลยแล้วก็มันก็ผ่านไป
แบบนี้ก็แสดงว่าอีกฝ่ายหนึ่งที่เรารู้จักด้วยเนี่ยคือเขายุ่งเกี่ยวหรือว่ามีธุรกิจเกี่ยวกับยาเสพติดหรือบ่อนคาสิโน
อันนี้ก็ไม่ทราบเพราะว่าเหมือนกับว่าตอนเขาประชุมกันอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนไปทานข้าวซึ่งแบบ เรื่องถ้าเป็นเรื่องที่แบบไม่ดีอะไรเงี้ยเขาก็คงไม่มานั่งให้พูดให้แบบใครๆรับทราบซึ่งเราทราบว่าเออเป็นนักธุรกิจ เกี่ยวกับแบบเกี่ยวกับเรื่องพวกแบบว่า คือพี่คนเขาเกี่ยวกับอ่าเป็นมูลนิธิบอกบุญอะไรเงี้ยซึ่งหนูก็งงมากละอ่ะอยู่ดีๆไปเกี่ยวโยงเกี่ยวกับบ่อนกลางเมืองอะไรกันไม่เข้าใจ เพราะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่คืออย่างเพื่อนหนูก็โดนโยงกันแบบโยงกันแบบทั้งๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยแค่เป็นน้องๆที่รู้จักกันในกลุ่ม
เหมือนกับจะเป็นการโพรโมตบริษัทของเขา อย่างงี้ ให้รู้จัก หรือเปล่า
บริษัทไม่ใช่เหมือนจะว่าเป็นเป็นการ
ธุรกิจของเขาให้รู้จัก
discredit เหมือนกับว่าเป็นการให้แบบเหมือนเป็นคนคนหนึ่ง เขียนเรื่องหนึ่งมาเพื่อที่เขามีอะไรขัดแย้งกันไม่ทราบแต่คือเหมือนใช้ปุ๊กกี้หรือว่าเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่ม เป็นการแบบให้ให้สนใจให้เรื่องนี้มันฮือดังขึ้นมาเพราะเหมือนกับว่าเขาไปร้องเรียนทุกอย่างเลยทุกทุกแบบทุกที่อ่ะแล้วแบบเหมือนโดนไม่มีใครสนใจคดีนี้เหมือนแบบไม่รับไม่รับแจ้งความ
และสรุปแล้วคือเขาทำไปเพื่ออะไรครับผมทั้งหมดทั้งปวง
คือหนูว่าเขาไม่ค่อยปกติ คือคิดความแบบ พารานอยอะค่ะแบบคิดคิดเองแบบคิดว่าเนี่ยคนจะทำร้ายเขาคิดว่าพวกเราอ่ะ
คือคิดไปเอง
คือมันคิดว่าพวกเรามีโปรแกรมที่สามารถไป
ล้างสมอง
ไปล้างสมองของเขาได้โดยที่ใช้ดาวเทียมอะไรก็ไม่รู้เนี่ยคือแบบ
มันคือไซไฟ มันคือไซไฟแล้ว
คือ มันก็เลยแบบโอเคค่ะ
เออ
ก็ดังค่ะยอมรับว่าคุณทำสำเร็จแต่
แล้วที่ แล้วจริงๆโดยส่วนตัวเราจะทำการฟ้องหรือว่าไงเพราะว่าเรามีชื่อเสียงด้วย
คือหนูมองว่าเขาน่าสงสารเขาป่วยหนูแบบไม่เป็นไรค่ะ
เออ
แสดงว่าพี่ปุ๊กกี้รู้จักกับคนคนนี้อยู่แล้ว
ก็รู้จักผ่านก็คือเห็นเห็นกันแต่คือไม่ได้มีการไปไหนมาไหนไปเป็นกลุ่มคือไม่ได้แบบสนิทกันแบบถึงขั้นแบบมาสนิทกับครอบครัวเราแต่แค่แบบอ๋อพี่คนนี้นะสวัสดีค่ะเจอกันอะไร
แล้ว มีการจะขอเคลียร์เขาไหมครับว่าเออคุยกับเพื่อนๆอะไรเงี้ย
ไม่ขอคือแบบก็แล้วแต่เพราะคือยังไงเขาก็คงคิดอย่างนั้นเหมือนเดิม
แล้วเรากับสามีได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะจากข่าว ข่าว
ผลกระทบก็คือ อ่าคนรอบตัวก็จะแบบเฮ้ยทำไมแบบว่าข่าวเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ก็ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรคือแบบว่าให้มองจากประเด็นเรื่องก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็คือแบบว่าไอ้เรื่อง ล้างสมองอะไรเนี่ยซึ่งแบบมองดูแล้วมันก็ตลกดี
จริงๆกลัวมันจะลุกลามใหญ่โตจนแบบตำรวจเรียกเราไปสอบไหมเพราะมันมีเรื่องยาเสพติดเข้ามาเกี่ยว
มันก็ผ่านมาแล้วกี่ปีนะ ก็ไม่เห็นมีใครติดต่อเข้ามาเลย ซึ่งก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเรา มันคือมันไม่ใช่อ่ะ
พอมีข่าวว่าเราเสพยาเสพติดทางทางตำรวจได้มีการได้เข้ามาพูดคุยกับเราไม่มี
ไม่มี ก็คือตอนช่วงนั้นที่แบบการบ้านเมืองกำลังแบบว่า กำลังแบบโดนแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เราระบุ
ที่ช่วงนั้นที่แบบเกิดเหตุแล้วก็อยู่ดีๆปุ๊บแบบอ่าเคอร์ฟิวอะค่ะ
เกิดเหตุ
อ๋อ
ก็คือมีเหตุการณ์บ้านเมืองพอดี แต่ทีนี้ เนี่ยคือถ้าเขาได้รับเอกสารทางตำรวจแล้วได้รับเอกสารข้อมูลอะไรที่เขายื่นเข้าไปเนี่ย ถ้าแบบสงสัยเราต้องโดนเรียกตัวแน่นอน
อืม
ผ่านมาแล้วกี่ปีคะเหตุการณ์นั้นสองปีได้ไหม
แล้วณวันนี้มันยังมีผลกระทบกับเราหรือเปล่า
ไม่มี ก็เลยงงว่าวันนี้ประเด็นอะไรเหรออ๋อประเด็นนี้อ๋อนี่มันนานมากแล้ว แต่คืออย่างที่บอกว่ายังไม่ได้เคยออกสื่อ
คือพอหลังจากนี้ไปเขาก็ไม่ได้มาตามหรือจองล้างจองผลาญ
ไม่ค่ะ
อืมอยากฝากบอกอะไรถึงเขาไหมครับ
อยากฝากอะไรไหม คืออยากจะถามว่าหนูทำอะไรพี่คะ หนูก็ว่าหนูก็ดี หนูก็แบบเคารพนับถือพี่เขานะคะ ไม่เคยแบบว่าแบบไปอะไรกับเขาเลยก็แบบ แต่ทำไมลากหนูเข้ามา ทำปู้ยี่ปู้ยำอย่างนี้ ทั้งๆที่หนูไม่ได้ทำอะไร
อืม
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวส่วนข้องอะไรในธุรกิจของคุณหรือว่าอะไรอะไรเลย ก็แค่รู้ไอ้น้องปุ๊กกี้แบบนี้ไอ้น้องอย่างนี้ แค่นั้นเองแล้ว ก็หนูเกี่ยวอะไรทำไมต้องแบบ ลากหนูเข้ามาแบบนี้ เข้าใจอาจจะแบบ ก็อย่างที่บอกว่า
มีชื่อเสียง
เรามีชื่อเสียง
อืม